โครงการขายปลาร้าพาน้องเรียน โครงการที่ 1 วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเด็กชายวันชัยสว่างศรี หรือว่าน้องเฟรม น้องเฟรมมีอายุเพียง 6 ขวบ ตอนนี้อาศัยอยู่กับคุณตา คุณยาย พ่อกับแม่แยกทางกันตั้งแต่น้องเฟรมยังเด็กๆ น้องเฟรมเป็นเด็กที่ร่าเริง น่ารัก ขยัน
กกอไก่ขอไข่แม่เท่าคอขวดคองลำคอควายเข้านาคอคน
น้องเฟรมแต่ละวันมีหน้าที่ช่วยคุณตาคุณยาย นำของป่าที่คุณตาคุณยายหามาได้ ออกไปขายภายในหมู่บ้าน ครอบครัวของน้องเฟรมอาศัยกันอยู่ 6 ชีวิต ภายใต้หลังคาบ้านที่ทรุดโทรม มีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่เป็นเสาหลักให้กับครอบครัว นั่นก็คือคุณตา ผู้ทำหน้าที่ออกไปหาของป่าเพื่อมาขายเป็นเงินกลับมาจุนเจือ ใช้จ่ายภายในครอบครัวให้มีอาหารประทังชีวิตไปวันๆ
อลังคมๆนั้นได้ไปหาหน่อไม้ได้ค่ะ
เมื่อวานก็ไม่เก่งหน่อไม้มาท่าตั้งแต่เช้าค่อยแบบไปขายหน่อไม้
เออ
4 โมง
เออเออ
เบิ่งหิวข้าวหิวข้าวโอ้ย
เออ
แบบบ่จักแนวเฮ็ด
ลังคมๆนั้นก็ไปหาหน่อไม้แหละไปเก็บผักแล้วมาไปขาย
ไป จี้ไข่มดแดงแล้วเมื่อวานนี้ เบิ่งปักกระพวก
โอ้ยทุกข์ยากเลย ทุกข์ยากกันนั้นได้ไปได้เลี้ยงหลานพร้อมนี่แหละก็มันนี่
ไปมื้อนี้แหละบ่ได้หน่อไม้
หลานนะ หลานพันยังน้อยแท้ๆ
ไม่มีคำว่าหาไม่ได้สำหรับของป่าที่คุณตาคุณยายทำหน้าที่ออกไปหา หากวันไหนที่หาไม่ได้ นั่นหมายถึงว่าครอบครัวจะไม่มีข้าวไม่มีอาหารเพื่อประทังชีวิตในวันนั้น น้องเฟรมเคยกล่าวกับทีมงานว่า ถึงเขาจะเกิดมาจน เกิดมาในครอบครัวที่ยากไร้ เขาไม่เคยท้อต่อคำดูถูกนินทาของเพื่อนฝูงของคนรอบข้าง น้องเฟรมยังบอกกับทีมงานว่า อยากเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ ที่ได้รับใช้ชาติ อยากเป็นชายชาติทหาร เพื่อมีเงินมีทองมาเลี้ยงดูคุณตา คุณยาย ผู้อุปการะเขาตั้งแต่เด็ก ความมุ่งมั่นของเด็กคนนี้ทำให้เราเล็งเห็น และเห็นความสำคัญในการศึกษา การศึกษาจะนำพาชีวิตของเด็กคนนี้ ไปถึงจุดที่เขาวางไว้หรือไม่ เรามาติดตามชีวิตของเด็กคนนี้ น้องเฟรม วันชัย สว่างศรี กับโครงการขายปลาร้าพาน้องเรียน จากปลาร้าตับนัว เฮียเพชร